วันนี้แววน้อยจะมากินขนมจีนน้ำพริก ก็จะมีขนมจีนแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกนี่คือน้ำยาน้ำพริก มีผักให้ด้วยนะคะ แววน้อยซื้อมาชุดละ 40 บาทนะคะ ของเจ๊เตยค่ะ เดี๋ยวแววน้อยจะมาแกะใส่จานเลยค่ะ แววน้อยยังทำไม่เป็นเลยนะคะ น้ำพริกของขนมจีน ราดลงไปเลยจ้า แซ่บๆนัวๆไปเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ น้ำพริกไหลเยิ้มเลยค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เทผักลงไปนะคะ โห จานน่าจะเล็กเกินไปค่ะ พริกทอดจ้า มาหม่ำกับแววน้อยเลยค่ะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เยิ้มๆเลยค่ะ น้ำพริกเยิ้มๆเลยค่ะ พริกเหี่ยลงไปแล้ว มากินนำกันกับแววน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้เยอะมากๆอ่ะทุกคน ขายอยู่ตลาดเซเว่น เจ้านี้อร่อยเจ๊เตยนะคะ คลุกได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวแววน้อยจะชิมให้ดูนะคะทุกคน พริกคลุกเคล้าไปแล้วน่าจะไม่กรอบ นี่ค่ะทุกคน มากินกับแววน้อยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนจ้า เคี้ยวพริกไปเผ็ดเลยค่ะ โอ้ยเผ็ด ขนาดเม็ดเดียวนะ แววน้อยกินเผ็ดปานกลาง น้ำพริกแกได้ค่ะ เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งที่แววน้อยจะต้องไปขอสูตรนะคะ ว่าทำให้แววน้อยดูหน่อยนะคะ เพราะว่าแววน้อยเคยกินนะคะ ที่ตลาดเวลาแววน้อยไปเที่ยวนะคะ มันไม่อร่อยแบบนี้นะคะ เอาอะไรคะ
ไปส่งหนูที่บ้านหน่อยหนูกลัวหมา
อ๋อ เดี๋ยวนะลูก พอดีป้าอยู่ร้านคนเดียวนะลูก ป้าขายของ เดี๋ยวป้าโทรหาแม่ เดี๋ยวป้าโทรหาแม่ให้นะคะ
แม่ หมากัดไหมคะ
เดี๋ยวนะลูกนะ แป๊บหนึ่งนะ ดูเด็กน้อย นี่ หนูบอกว่าอะไรบอกป้าใหม่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เด็กน้อยมาบอก <laughs> ป้ากำลังกินอยู่ อันนั้นนะคะ
หมากัดไหมคะ
หมาอยู่ตรงไหนลูก
ตรงนู้น
อ๋อ ไม่กัด เด็กน้อยนะคะ ดูขี่สกูตเตอร์มา นี่สกูตเตอร์สีเขียวนะคะ เป็นลูกของลูกค้า เดี๋ยวป้าขายของตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เอาอะไรเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแววน้อยมากินต่อแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้แววน้อยไปเอาน้ำมานะคะ มันเผ็ด กินพริกไปเม็ดเดียวก็เผ็ดแล้วค่ะทุกคน กระดกขวดอีกแล้ว แทนที่จะเทใส่แก้วก็ไม่ได้เทใส่แก้วเนาะ ให้เยอะมากแล้วแววน้อยจะกินหมดไหมอ่ะ ถ้าเสียงรถดังแววน้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แซ่บมากอะทุกคน เย้ แววน้อยอ่ะ ปล่อยผมยาวมาหลายปีมากแล้วนะคะ น่าจะ โห 5-6 ปีได้แล้วมั้ง แววน้อยไม่เคยตัดเลยนะคะ แต่ก่อนนะแววน้อยผมสั้นและผมบ๊อบนะคะ ผมขนาดนี้นะคะ ชอบตัดผมฟอยผมสั้น แล้วมีอยู่วันหนึ่ง แววน้อยอ่ะ ไปตัดผม อยู่ร้านเสริมสวยลูกเกดนะคะ แล้วเขาก็แนะนำให้แววน้อยอ่ะปล่อยผมยาว ว่าจะเหมาะกว่าอย่างเงี้ยนะคะ แววน้อยก็ ลองดู ลองปล่อยดูนะคะ สุดท้าย พอปล่อยเสร็จแล้วนะคะ มันก็ยาวยาวมากเลยทุกคน แล้วแววก็เสียดายผมนะคะ แล้วเคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะเอามาให้ดูนะคะ ว่าแววน้อยตัดแล้วว่ายาวขนาดไหน นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวแววน้อยขอขยับขนมจีนไว้มุมนู้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยาวไหม นี่ เห็นไหมคะ ยาวมากๆเลย แล้วแววน้อยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ แววน้อยตัดแล้วจะเอาไปบริจาคนะคะ ให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ แต่ตอนนี้แววน้อยหาที่อยู่ไม่ได้นะคะ คือเคยมีแล้วก็หายไปแล้วนะคะ ภูมิใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเนี่ยค่ะ ยาวไหมทุกคน เป็นผมของแววน้อยเองค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูแค่นั้นก่อน แล้วแววน้อยอ่ะมัดพันไว้อย่างดีเลยนะคะทุกคน ใช้ยางมัดไว้ทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ขออนุญาตกินต่อค่ะ ผมแววน้อยก็ยาวมากแล้วนะคะ แววน้อยพร้อมที่จะตัด เพื่อที่จะไปบริจาควันไหน เดี๋ยวแววน้อยจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยยาวมากเลยเห็นไหม แววน้อยก็อยากจะตัดผมเพื่อที่จะไปให้คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอ่ะเขามีกำลังใจนะคะ เพราะว่าบางคนเขาให้คีโมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ผมร่วงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะพริกตก อะไรคะ ลูกค้ามาพอดีเลย เอาอะไรเลือกเลยค่ะ แววน้อยไปขายของมานะคะ ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลย กินน้ำก่อนค่ะ เผ็ด ก็ไม่เผ็ดมากแต่ว่าแววน้อยกินพริกทอดลงไปมันก็เลยเผ็ดนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะ แววน้อยก็ต้องกลับบ้านต่างจังหวัดอีกแล้วนะคะ หรือว่าบ้านนอกที่แววเรียกประจำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บิลค่าไฟมาค่ะทุกคน ของประจำเดือนตุลาคมนะคะ รู้ไหมค่าไฟบ้านแววน้อยเท่าไหร่ ของเดือนนี้นะคะ จะมี QR code นะคะ อยู่ที่ 5,266 บาท 42 สตางค์ นี่เดี๋ยวแววน้อยให้ดูเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ของเดือนที่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ 5,329 บาท 48 สตางค์ อันนี้ของเดือนที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าแววน้อยค้าขายนะคะ แววต้องใช้ไฟเยอะนะคะ แล้วแววก็เลยต้องเสีย ภาษีเข้ารัฐเยอะหน่อยนะคะ เสียค่าไฟ ลูกค้ามาไม่ขาดสายนี่แววน้อยจำได้เลยว่าเสียงรถอะไร เสียงรถ นึกว่าเสียงรถส่งของแววน้อย เพราะว่ารถจะมาส่งของนะคะ ส่งน้ำมั่ง ส่งของเข้าร้านมั่งนะคะ แต่ส่วนมากอะแววน้อยจะไปซื้อเองที่แมคโคร แววน้อยไม่ค่อย ชอบกิน เนื้อสัตว์มากเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะเน้นผัก เดี๋ยวนี้มันเหมือนเบื่อเนื้อนะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ กินได้อะ ตัวนี้ใส่สีชมพูหวานแหววเลย แววน้อยจะเป็นคนใส่เสื้อผ้าแบบง่ายๆอะไรก็ได้นะคะ แต่บางวันอยากสวยหน่อยก็ ใส่ชุด เหมือนธรรมดาของแววนะคะ แต่ว่าเวลาลูกค้าเห็นน่ะ เขาบอกว่าอุ๊ยวันนี้ทำไมใส่ชุดสวยจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นบางวันนะคะ ขนมจีนกับพริกทอด จะหมดไหมเนี่ย จะกินหมดไหมเนี่ย ของเจ๊เตยนี่ให้เยอะมาก เยอะจริงๆ เจ๊เตยอ่ะเขาจะขายอ่ะ ไม่ได้ทุกวันนะคะเพราะว่าแกเป็นรถเข็นนะคะ บางวันน่ะ แกก็จะเป็น ขนมนะคะ เป็นกับข้าวขายนะคะ แต่ 3-4 วันนี้แกขายขนมจีนดีมาก จะมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิ แล้วก็น้ำพริก มีน้ำยาเขียวหวานด้วยค่ะ แววน้อยเผ็ดแล้ว อืดน้ำมากกว่า กินน้ำเยอะ น้ำนี่แววน้อยกิน ยี่ห้อโนเนมนะคะ คือหยิบขวดไหนได้แววน้อยก็กินขวดนั้นเลย แต่กลับไปบ้านนอกรู้ไหมแววน้อยกินน้ำอะไรน้ำฝนอ่ะเพราะว่าน้ำฝนมันหอม แต่บางคนเขาก็ไม่กินน้ำฝนเขาบอกว่าน้ำฝนน่ะ กลัวแบบว่าขี้นกนะคะที่เกาะอยู่บนหลังคาเรา เผ็ด แววน้อยเผ็ดหลาย แววน้อยเผ็ดแววน้อยเผ็ด ใส่หมูสับด้วยอะทุกคน แววน้อยกินหมูสับ เฮ้ยทุกทีเนี่ย แกไม่ให้รู้เลยนะว่าใส่หมูสับ เพราะว่าแววน้อยซื้อแกกิน2 รอบแล้ว เนี่ยทุกคนมีหมูสับชิ้นเล็กๆเนี้ยแสดงว่าแกต้องปั่นหรือสับละเอียดอะไปกับพริกเลยนะคะแต่เนี้ยไม่เห็นน่ะ อันนี้มันเป็นก้อนของหมูสับเลยอะ อันนี้จะเป็น หอมแดงซอย กินพริก เหลืออีกสองเม็ดนะคะกินพริกต่อไม่ไหวแล้วเผ็ด ได้เหลือ3 เม็ดค่ะ เหรอ เม็ดที่3กระจิ้นหนึ่ง แสบคักแสบแน่ ให้เยอะหลายจนจะกินบ่เบิด อืดแล้วแน่นแล้วค่ะ ใกล้เบิดแล้ว สู้ๆ อ้าม <laughs> ชวนหมู่กินนำค่ะ คันเวลาแวะว่างนะคะ แววน้อยจะพาไปเที่ยววัดในตัวเมืองอยุธยา แววน้อยต้องกินหลายๆ เพราะว่าแววน้อยตัวน้อยนะคะ ตัวเล็กตัวจ่อย แต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ลูกค้ายิ้มให้ไหม เพิ่นทำอาชีพขายของเก่านะคะ เพิ่นพาหลานเพิ่นเอาของเก่าไปขายด้านนอกค่ะ นอกหมู่บ้าน พริกนี้เม็ดใหญ่นะคะ แววน้อยจะต้องหั่นครึ่งนะคะ นี่ อ้าปากกว้างๆ ค่ะทุกคน อ้าเลยค่ะ เสียงรถเพิ่นดังค่ะ <laughs> อ๋อจ้า ลูกค้า ลูกค้าขี่รถผ่าน โอ้ย เผ็ดมากทุกคน เมื่อกี้ลูกค้าคุณยายนะคะ แกก็ทำอาหารขายนะคะ ตอนนี้แกบอกว่าแกน่ะเอาไปส่งลูกค้า เพราะลูกค้าโทรสั่งนะคะ เจ้านี้จะขายอะไรรู้ไหม ขายกระเพาะปลาจ้ะ ทุกคนคะ สำหรับคลิปนี้ แววกินขนมจีนน้ำพริกนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถึงจะเผ็ด เพราะว่าพริกทอดนะคะ แต่ก็อร่อย แววน้อยกินหมดจานเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย